กลับแล้วครับขบวน558นะครับ ออกท่าพระบ่ายโมง44 นาทีนะครับ กลับเร็วอยู่นะครับทั้งที่มาสาย แต่ขบวน557นี่ก็ออกชลบุรีมาตั้งแต่ 10:30 แล้วนะครับ ขบวน557ของวันนี้นะครับ ไปทางไอ้โนนพยอมนะครับ ตอนนี้น่าจะถึงแก่งคอยแล้วนะครับขบวน557ส่วนขบวน2249นี่ เพิ่งถึงชุมทางบ้านไผ่นาบุญนะครับเมื่อบ่าย 2นะครับ ไปแล้วครับมาแล้วครับขบวน558อ้าวกลับเปล่านะครับ ไม่มีตู้คอนเทนเนอร์เลยนะครับ โอ้ วิ่งรถเปล่าแค่เปล่านะครับกลับมาครับขบวน558วิ่งตัวปิวเลยนะครับเบา <laughs>